นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับอยู่กับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยนจากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ อันนี้จะเป็นคลิปที่สองต่อจากคลิปเมื่อช่วงเช้านะครับนำท่านมาสู่การปฏิบัติงานตรวจเช็คนะครับตรวจสอบน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่อง YAMAHA SPARK หนึ่งร้อยสิบห้า i นะครับสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปใช้กับ Yamaha Finn Yamaha Jupiter อาร์ ซี ได้นะครับ นะมีขั้นตอนอย่างไรเราเริ่มนะครับ ตามที่ผมบอกไปนะครับว่าในการใช้งานนะครับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ปริมาณน้ำมันเครื่องจะหายไปนะครับปริมาณไม่ได้อยู่จนครบระยะทางนะครับจะหายไปเพราะนั้นก็ต้องตรวจสอบในการตรวจสอบท่านก็จะมาที่ตรงก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับนะเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราใช้ผ้าแห้งสะอาดเนี่ยทำความสะอาดตรงช่องเติมตรงนี้ก่อน เพราะรถที่ใช้งานจริงตรงนี้จะมีสิ่งสกปรกเม็ดกรวดเม็ดทรายเกาะอยู่ถ้าเราเปิดเลยเนี่ยสิ่งสกปรกอาจจะร่วงลงไปในเครื่องได้ นะครับทำความสะอาด หลังจากนั้นให้เราเปิดฝาปิดช่องเติมนะครับถ้าท่านหมุนด้วยมือออกได้ท่านก็หมุนไปแต่บางทีนะครับอ่าเขาหมุนไว้จนแน่นท่านหมุนด้วยมือไม่ออกท่านจะต้องใช้ครีม ถ้าท่านใช้ครีมผมแนะนำให้ท่านเนี่ยเอาผ้ามาลองอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อป้องกันมันเป็นรอย แล้วเวลาใช้ครีมจับจะไม่จับอย่างนี้นะครับเพราะว่าโอกาสที่ตรงเนี้ยจะหักมีเยอะให้ลักษณะนอนๆลักษณะอย่างนี้นะครับที่ถูกต้องนะครับแล้วเราก็หมุนออกไป พอหมุนออกไปเสร็จนะเราเอาผ้ามาเตรียมรองเอาไว้นะครับ นะฮะ เรายกก้านวัดออกมาเลยนะครับแล้วเราก็เอาผ้าแห้งสะอาดเช็ดก้านวัดเลย นะครับเช็ดก้านวัด ที่ก้านวัดอันนี้นะครับนะจะมีขีดบอกระดับน้ำมันเครื่องอยู่สองขีดคือต่ำสุดกับสูงสุด ปริมาณน้ำมันเครื่องจะต้องไม่ต่ำกว่าขีดนี้นะครับและจะต้องไม่เกินจากขีดนี้ นะครับ วิธีการตรวจสอบว่าระดับน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับมันอยู่ตามเกณฑ์หรือเปล่านะครับก็คือเดี๋ยวให้เราเอาก้านวัดเนี่ยจุ่มลงไป ไม่ต้องหมุนเกลียวนะครับจุ่มลงไปตรงๆอย่างเดียวแล้วให้นับในใจหนึ่ง สอง สาม นับในใจเพื่อให้น้ำมันเครื่องเนี่ยมันเกาะที่ก้านวัดก่อนเพราะว่าบางคนใจร้อนพอจุ่มปุ๊บแล้วยกขึ้นเลยนะครับน้ำมันเครื่องมันเกาะไม่ทัน หรือท่านจะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ได้นะครับแต่ผมเอาแค่สามถึงห้าก็พออ่าดูนะครับผมก็จุ่มลงไปไม่ต้องหมุนเกลียวหนึ่ง สอง สามยกก้านวัดขึ้นมาพร้อมกับเอาผ้าไปรองนะครับกันน้ำมันเครื่องหยด แล้วเราก็ตรวจสอบดูว่า ปริมาณน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ที่ตรงขีดระดับตรงไหน อันนี้เป็นรถที่ผมใช้งานอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ อันนั้นน้ำมันเครื่องผมจะตรวจเช็คตลอดปริมาณมันก็เลยไม่ขาด ถ้าในกรณีที่รถของท่านมันน้ำมันเครื่องมันขาด ท่านก็เอาน้ำมันเครื่องของท่านที่เหลือหรือท่านจะซื้อมาใหม่ก็แล้วแต่ท่านก็เติมลงไปนะครับแล้วท่านก็ตรวจสอบจนได้ระดับที่ถูกต้อง ถ้าได้ระดับที่ถูกต้องแล้วนะครับก่อนที่ท่านจะปิดฝาปิดช่องเติม ให้ท่านดูโอลิงตรงนี้ด้วยนะครับนะ พอใช้ใช้ไปโอลิงตัวเนี้ยมันจะแข็งมันจะกรอบ เมื่อมันแข็งมันกรอบมันไม่สามารถกันซึมตรงนี้ได้ ก็จะมีคราบน้ำมันเครื่องมาเกาะแล้วก็ขี้ฝุ่นมาเกาะ การแก้ปัญหาของหลายๆคนก็คือจะขันตัวนี้ให้แน่นนะไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับเพราะว่าโอลิงมันรั่วท่านต้องเปลี่ยนโอลิงใหม่นะอะไหล่พวกนี้ราคาแค่หลักสิบบาทนะครับ ไปซื้อที่ศูนย์หรือไปเบิกไปซื้อตามร้านขายอะไหล่รถยนต์ก็ได้ไปเทียบเอา นะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านไปอีกข้างหนึ่งเพราะว่าคลิปนี้จะถ่ายน้ำมันเครื่องและไส้กรองน้ำมันเครื่อง สำหรับคันนี้นะครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับและมีน็อตนะยึดฝาปิดอยู่สามตัว ค่าแรงขันผมบอกไปแล้วนะครับสิบนิวตันเมตรนะครับหรือหนึ่งกิโลกรัมเมตร ตรงนี้นะครับแต่เราต้องไปถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน อ่าเดี๋ยวตามผมไปฝั่งนู้นกันนะครับ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เราตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับจะขาดจะพอดีหรือจะเกินก็แล้วแต่แต่เราต้องการที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ของ Yamaha ตัวนี้นะครับอ่าให้ใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ นะ ใส่กับด้ามต่อสั้น นะครับใส่กับด้ามสไลด์หรือด้ามเลื่อนนะครับต่อเข้าไป นะครับขันออกนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับระวังด้วยนะครับระวังมือด้วยนะครับ อ่านะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับในระหว่างที่รอน้ำมันเครื่องไหลนะครับเราก็มาตรวจสอบดูนะครับว่า น็อตถ่ายเหลี่ยมเสียไหมนะครับเหลี่ยมน็อตเสียไหม นะครับแหวนรองน็อตถ่ายอยู่ในสภาพดีไหมถ้าไม่ดีก็ให้เปลี่ยนนะครับแต่เนี้ยผมเพิ่งจะเปลี่ยนไปเมื่อคราวถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งที่แล้วนะครับผมขออนุญาตใช้ของเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนนะครับผมก็มีตัวอย่างนะครับอันนี้คือน็อตถ่าย นะครับอันนี้ก็คือแหวนรองน็อตถ่ายหรือปะเก็นนะครับแล้วแต่ช่างแต่ละที่จะเรียกก็จะใส่เข้าไปลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะใส่เข้าไปลักษณะอย่างนี้นะครับ นะถ้าท่านสังเกตนะครับของใหม่เนี่ยมันจะพองๆนะครับ แต่ถ้าของเก่าเห็นไหมฮะมันจะแบนๆครับเนื่องจากมันเจอแรงขันเข้าไป นะครับ อ่า ทีนี้เนื่องจากว่าในเครื่องยนต์สี่จังหวะเนี่ยนะครับมันมีวงจรทางเดินน้ำมันเครื่อง การที่เราปล่อยให้น้ำมันเครื่องมันไหลออกมาอย่างเดียวเนี่ยมันออกมาไม่หมดนะครับบริษัทผู้ผลิตเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยไปเหยียบขาสตาร์ท นะครับเพื่อให้เครื่องยนต์มันหมุนแล้วไอ้น้ำมันเครื่องที่มันค้างอยู่ตามจุดต่างๆเนี่ยมันจะถูกเหวี่ยงหรือสะบัดเนี่ยให้ไหลออกมานะครับไม่ต้องเปิดสวิตช์กุญแจนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วสตาร์ทตอนสตาร์ทท่านลองดูนะครับมันมีน้ำมันเครื่องไหลออกมาอีกเพิ่มไหมนะครับ ผมจะสตาร์ทแล้วนะครับ อ่านะครับ อ่า น้ำมันเครื่องเริ่มหยดแล้วนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราทำเองเนี่ยเราอยากจะให้น้ำมันเครื่องมันออกมาให้เยอะที่สุดนะครับเราก็เอียงรถ เดี๋ยวดูนะพอผมเอียงเนี่ยมีน้ำมันไหลอีกไหม เห็นไหมครับท่านอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับนะฮะแต่ครับผมเนี่ยเห็นเลยนะน้ำมันจะไหลออกมาอีกเห็นไหมครับ พอดีลมพัดนะครับกระดาษหนังสือพิมพ์อาจจะบังท่านนะครับเห็นไหมฮะ อ่า อ่าท่านอาจจะมาสตาร์ทเพิ่มอีกก็ได้นะครับ ลองสตาร์ทใหม่อีกสักห้าทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับสตาร์ทอีกห้าครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอียงดูใหม่สิครับว่ามีน้ำมันเครื่องไหลออกมาอีกไหม อ่าเห็นไหมครับยังมีน้ำมันเครื่องไหลออกมาอีกเห็นไหมครับ การทำแบบนี้นะครับคือการเอาน้ำมันเครื่องเก่าออกให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อจะได้น้ำมันเครื่องใหม่กลับเข้าไป อ่ะโอเคแล้วนะครับ นะฮะ ใช้ผ้าแห้งสะอาดนะครับเช็ดตรงน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อดูว่ามีรอยปริแตกอะไรไหมนะครับอ่า อันนี้ปกตินะครับ เดี๋ยวตามที่ผมแจ้งนะครับผมขออนุญาตใช้น็อตตัวเดิมกับแหวนตัวเดิมก่อนนะครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าผมถึงจะเปลี่ยนปะเก็นหรือแหวนตัวนี้นะครับอ่าเช็ดละทำความสะอาดละนะครับไม่มีเม็ดกรวดเม็ดทรายอะไรแล้วนะครับ อ่าก็หมุนด้วยมือก่อนนะครับให้เข้าเกลียว นะครับหมุนด้วยมือนะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับตามที่ผมแจ้งไปในคลิปที่หนึ่งนะครับอันเนี้ยจะขันน็อตถ่ายตัวเนี้ยด้วยแรงยี่สิบนิวตันเมตรนะครับหรือสองกิโลกรัมเมตร นะหรือสิบสี่ฟุตปอนด์นะครับอ่านะครับผมก็จะใช้ประแจปอนด์นะครับ อ่านะครับ เนี่ยนะฮะ จริงๆน็อตตัวเนี้ยมันไม่ได้ใช้ค่าแรงขันอะไรเยอะแยะเลยนะครับถ้าเราเปลี่ยนแหวนหรือประเก็นใหม่ นะแต่ไปหลายๆร้านนี่ขันจนเส้นเอ็นปูดโปนเลยนะครับเพราะกลัวมันซึมมันรั่ว นะครับอ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับเอาผ้าแห้งสะอาดเช็ดอีกทีนึงนะครับอ่า ตรงจุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันนะครับไปถอดไส้กรองน้ำมันเครื่องกันนะครับ นะครับกลับมาที่ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอดฝาปิดตัวไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ใช้เบอร์แปดนะครับผมก็จะทำการถอด น็อตจะสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับนะครับ เดี๋ยวจะมีน้ำมันเครื่องนะครับ หยดออกมานะครับเราก็ เอาตัวถาดรองมาลองไว้นะครับ นะครับก็เปิดนะครับฝาปิดไส้กรอง นะฮะจะมีน้ำมันเครื่องเก่าอยู่นะครับ นะครับ ในระหว่างที่เรารอน้ำมันมันไหลนะครับให้เราตรวจสอบนะครับ ตามที่ผมแจ้งไปในคลิปแรกนะครับว่า มันจะมีโอลิงนะครับหรือจะเรียกเป็นประเก็นก็แล้วแต่ พวกนี้เวลาใช้งานเป็นนานๆเข้าจะแข็งและกรอบนะครับแล้วมันก็จะแบนเสมอกับตัวฝาเนี่ย ทีนี้ยังไงก็กันรั่วไม่ได้ก็ให้ท่านนะครับไปซื้อโอลิงมาเปลี่ยนใหม่นะครับที่ร้านขายอะไหล่หรือเบิกศูนย์ก็ได้ อะไหล่ราคาหลักสิบบาทนะครับแต่เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมยังขออนุญาตใช้โอลิงตัวเดิมอยู่นะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ครบกำหนดเปลี่ยน นะครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าเนี่ยผมถึงจะเปลี่ยนโอลิงใหม่เข้าไปนะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับหรือท่านจะไปล้างเป่าให้แห้งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวไส้กรองนะครับไส้กรอง นะครับไส้กรอง นะ ครับ อ่าก็ตามที่ผมแจ้งไปนะครับนะที่ไส้กรองก็จะมีตัว bypass valve อยู่นะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องถ้าไส้กรองน้ำมันเครื่องตันนะครับน้ำมันเครื่องจะวิ่งผ่านกระดาษไม่ได้ก็จะมาดันตัว bypass valve ตัวนี้ไป นั้นเวลาเราจะเปลี่ยนอันใหม่นะครับก็คือเราก็เช็ดทำความสะอาดผิวหน้าสัมผัสตรงนี้นะครับ เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ผ้าแห้งเช็ดเข้าไปข้างใน นะครับหลังจากนั้นให้เราทำการประกอบนะครับ ประกอบนะครับตัวไส้กรองน้ำมันเครื่องอันใหม่นะครับ นะเอาด้านนี้เข้าไปนะครับนี่นะเอาด้านที่เป็นบายพาสเข้าเครื่องตัวนี้นะครับ ส่วนด้านเนี้ย เดี๋ยวตรงฝาปิดเนี่ยนะครับเขาจะมาล็อกอยู่อย่างนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าอันเนี้ยผมก็เพิ่งจะเปลี่ยนไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับ นั้นผมก็จะขออนุญาตใช้ไส้กรองอันเดิมกลับไปก่อนนะครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าผมจะเปลี่ยนใหม่ นะอันนี้ทำเป็นคลิปให้เราได้เรียนรู้ด้วยกันเท่านั้นนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดนะครับเช็ดทำความสะอาดนะครับ ก็ถือว่าสะอาดแล้วก็แล้วกันนะครับแล้วเราก็ใส่ไส้กรองอันใหม่เข้าไป ครับอันนี้ก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ เช็ดทำความสะอาด นะครับตรวจสอบโอลิงนะครับตามที่ผมบอกไปนะครับ สำคัญนะครับความสะอาดเนี่ยนะครับหน้าแปลนเนี่ยนะครับเรียบไหมนะครับอ่า เสร็จแล้วเราก็ทำการประกอบฝา ปิดตัวนี้เข้าไป นะครับ น็อตที่ใช้สั้นยาวไม่เท่ากันนะครับ หมุน น็อตเข้าเกลียวด้วยมือก่อน นะครับ ค่าแรงขันน็อตสามตัวนี้นะครับสิบนิวตันเมตรหรือหนึ่งกิโลกรัมเมตรนะครับ อ่าอันนี้ผมก็ใช้ประแจปอนนะครับ นะถ้าท่านไม่มีแล้วท่านขันเต็มที่เลยนะครับถ้าเกลียวรูดนี่งานงอกเลยนะครับไอตัวเนี้ยท่านซ่อมเกลียวแค่ตรงนี้นะสองตัวนี้แต่ถ้าตัวยาวเนี่ย มันยึดแข็งด้วยนะครับเนี่ยตัวยาวตัวเนี้ยนะครับงานท่านจะงอกขึ้นมาอีกเยอะเลย อ่า ผมก็ทำการขันนะครับ อ่านะครับทางคลิกแล้วนะครับ อ่าดังแล้วนะครับ อ่านะครับแล้วก็ทวนอีกทีนึงนะครับ อ่านะครับ เพราะฉะนั้นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องใส่ขันเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาปิดกรองนะครับน็อตใส่ขันตามค่ามาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าก่อนเติมน้ำมันเครื่องเช็ดทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเพื่อจะได้ดูว่ามีการรั่วซึมอะไรเกิดขึ้นไหมแต่โดยปกติถ้าเราเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ก็จะไม่มีนะครับเรื่องการรั่วซึมนะครับ อ่าทีนี้เราก็เอากลวยมานะครับ เพื่อป้องกันหกเลอะเทอะ น้ำมันเครื่องที่ผมใช้นะครับเป็นกึ่งสังเคราะห์ของปตทนะครับนะเป็นแบบมัลติเกรดนะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ เอ พี ไอ เอส แอล จาโซ เอ็ม เอ สอง ที่ข้างกระป๋องจะมีขีดบอกนะครับนะฮะแต่ละช่องแต่ละขีดเนี่ยคือสองร้อยซีซีนะครับเพราะฉะนั้น เราเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องเราจะต้องเติมกลับเข้าไปแปดร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะเทน้ำมันเครื่องไปให้เหลือถึงตรงขีดขาวๆสั้นตัวนี้นะครับนี่คือแปดร้อยห้าสิบ เปิดฝา น้ำมันเครื่องที่ยังไม่ผ่านการใช้งานจะมีฟอยล์นะครับปิดอยู่อย่างนี้นะครับเราก็ทำการเปิดฟอยล์ ฟอยล์นี้ก็มีความคมนะครับท่านก็ระวังด้วยแล้วก็ระวังเศษฟอยล์ร่วงลงไปในเครื่องนะครับ ผมเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ของปตทตัวนี้น้ำมันเครื่องจะมีกลิ่นหอมๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอวางกับพื้นเช็คนะครับ ตอนนี้เติมไปเกือบแปดร้อยนะครับ ยังขาดอยู่นะครับ อ่าเกือบแปดร้อยห้าสิบแล้วนะครับอีกนิดนึง อ่ะโอเคแล้วนะครับ ตอนนี้ปริมาณน้ำมันเครื่องนะครับเหลืออยู่ตรงขีดขาวเส้นสั้นนะครับเหลืออยู่หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับปิดฝาขวดนะครับเดี๋ยวล้มนะครับน้ำมันเครื่องหก นะครับ เอากลวยออกนะครับนะกลวยเติมน้ำมันเครื่องออกนะครับ นะครับ การวัดน้ำมันเครื่องพร้อมกับโอลิงนะครับนะฮะตรงนี้เราเช็ดทำความสะอาดแล้วนะครับเราก็ปิดได้เลยนะครับ เพราะว่ามันตามสเปคอยู่แล้วนะครับนะเขาแจ้งมาอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดท่านจะเอาให้ชัวร์เลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับท่านก็ติดเครื่อง นะครับสัก สามถึงห้า นาทีนะครับแล้วก็ดับเครื่อง แล้วก็ทิ้งไว้สัก สามถึงห้า นาทีนะครับแล้วก็มาทำการเช็คระดับน้ำมันเครื่องใหม่ เหมือนที่ผมทำไปเมื่อตอนต้นคลิป ถ้าอย่างนั้นคือถูกต้องสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ถ้าแบบนี้ก็คือก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำมันเครื่องนะครับหลังจากเปลี่ยนไส้กรองก็คือแปดร้อยห้าสิบซีซี และบางรุ่นนะครับที่ตรงก้านวัดเนี่ยนะครับเขาก็จะมี ปริมาณน้ำมันเครื่องบอกไว้ให้ เวลาท่านไปใส่ของแต่งของแต่งไม่มีบอกนะครับบางยี่ห้อก็จะทำเป็นตัวเลขบอกไว้ให้นะครับที่ตรงช่องเติม บางยี่ห้อก็จะมีตาแมวบางยี่ห้อก็จะมีรูเช็คระดับน้ำมันเครื่องซึ่งมันหลากหลายนะครับถ้าท่านอยากรู้มากกว่านี้เพิ่มเติมนะครับท่านก็หาโอกาสเข้ามาศึกษามาเรียนกับผมได้จะมาเรียนที่โรงเรียนหรือจะดูจากช่อง YouTube ก็ได้นะครับก็ยินดีนะครับ เพราะนั้นก่อนจบคลิปนี้นะครับ เช็คให้เรียบร้อยอีกทีนึงนะครับสามตัวขันแล้วนะครับนะขันปอนด้วยเช็ดทำความสะอาด เติมลงไปแล้วนะครับแปดร้อยห้าสิบซีซีนะครับหมุนนะครับเช็ดทำความสะอาด น็อตไทนะครับขันแล้วนะครับนะ เพราะนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับและก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ท่านสามารถนำไปใช้บำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์ของท่าน ของญาติท่านเพื่อนฝูงท่านนะครับนะก็ต้อง นะ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ